เช็คลิสต์ลักษณะบ้านเดี่ยวอยู่แล้วรวย ร่มเย็นเป็นสุขครับ คลิปนี้นะครับจะเป็น checklist ง่ายๆนะครับสรุปสำหรับท่านที่อยากจะลงทุนอสังหาหรืออยากซื้ออสังหาไว้อยู่เอง เป็น checklist ที่สามารถเอาไปใช้ได้ทันทีนะครับ ข้อที่1นะครับให้ดูที่จั่วของบ้านก่อน ลักษณะจั่วของบ้านนะครับ จะบ่งบอกถึงความคิดของคนในบ้าน ถ้าจั่วของบ้านซ้อนกันไม่ดีนะครับ ลักษณะแบบนี้อยู่แล้วอันตรายมาก ตามตำราเนี่ยเขาว่ากันว่าจะมีเพศภัยใน 3 ปี 8 ปีเป็นต้น เพราะฉะนั้นลักษณะบ้านที่เป็นจั่วซ้อนกันตรงๆเนี้ยเลี่ยงได้เลี่ยงก่อนเลยเนาะ หรือลักษณะของจั่วที่มีมากกว่า 1 อัน ชี้ไปทางซ้ายทีขวาทีหันหน้าไปคนละทิศคนละทางอย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับ จั่วที่มีมากกว่า 1 อันจะบ่งบอกถึงบ้านหลังนี้จะมีหลายหัวคิด หลายความขัดแย้ง และยิ่งหันไปคนละทิศคนละทางยิ่งส่งเสริมให้คนในบ้านเนี้ยเกิดการทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหากันได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะแรกที่ควรดูคือจั่วมี 1 จั่วได้กำลังดี อย่ามีมากเกินไปนั่นเองครับ ข้อที่2นะครับ เราลองสังเกตพื้นที่หน้าบ้านดูซะหน่อย พื้นที่หน้าบ้านเนี่ยจะเป็นบริเวณที่เอาไว้กักพลังงานดีๆได้นะครับ กรณีที่บ้านเราตัน เช่นบางบ้านเนี่ยทำบ้านมาชิดกำแพงมาก จนเหลือพื้นที่หน้าบ้านแค่เมตร2เมตรอย่างเงี้ยไม่ค่อยดี หรือบางบ้านเราก็ทำหลังคาต่อเติมยื่นออกมาจนเต็มพื้นที่แบบนี้ก็ไม่ดีนะครับ ลักษณะนี้ทำให้พลังงานดีๆก่อตัวไม่ได้ ตามหลักฮวงจุ้ยผลที่ตามมาคือมักจะไม่ค่อยมีเงินสด มักจะไม่ค่อยอยากอยู่บ้าน มักจะรู้สึกอึดอัด รู้สึกอับจนหนทาง ทำอะไรก็ตามรู้สึกว่ามันไม่คล่อง ทำให้ความคิดไม่ราบรื่นนะครับ แล้วก็มักจะติดๆขัดๆเรื่องการเงินอยู่อย่างสม่ำเสมอเลย ลักษณะฮวงจุ้ยที่ดีควรจะมีพื้นที่หน้าบ้านพอประมาณนะครับ ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของเรานะ ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วควรจะเลือกบ้านที่มีพื้นที่หน้าบ้านที่ไม่รู้สึกกว้างจนเคว้งคว้าง แต่ก็ไม่รู้สึกแคบซะจนอึดอัด เราต้องหาจุดที่พอดีนะครับ โดยส่วนใหญ่แนะนำว่าหน้าบ้านเราเนี่ยถ้าเป็นบ้านเดี่ยวควรจะมีพื้นที่หน้าบ้านสัก 5 เมตรขึ้นไป ก็กำลังดีเลยทีเดียว ข้อ3นะครับ บ้านควรจะเดินได้รอบบ้านนะครับ ลักษณะบ้านที่ดีเนี่ยไม่ควรต่อเติมด้านใดด้านหนึ่งจนเต็มจนติดกำแพง บางบ้านเนี่ยต่อเติมหลังบ้านจนชิดกำแพงเลยทำให้ลมไม่สามารถวนรอบบ้านได้ หรือเราเนี่ยไม่สามารถเดินรอบบ้านได้ ลักษณะนี้ถือเป็นลักษณะฮวงจุ้ยที่ไม่ดี ในทางฮวงจุ้ยพลังงานที่วนรอบบ้านได้จะส่งผลให้เรามีการเงินที่โฟลว์นะมีความคิดที่โฟลว์นะครับกักพลังอยู่เก็บเงินอยู่จะช่วยให้ได้รับความร่วมมือจากสิ่งต่างๆ จากคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีด้วย การที่กำแพงของเราเนี่ยชิดจนไม่สามารถเดินได้ก็ทำให้ติดติดขัดขัดคิดอะไรก็ติดติดขัดขัดการเงินจะเก็บก็ติดติดขัดขัดอยู่เสมอนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเลือกบ้านอยู่เองอยากรวยนะครับสำคัญเหมือนกันควรจะดูบ้านที่สามารถเดินรอบบ้านได้ครับ ข้อ4นะครับทรงบ้านที่แปลกประหลาดเกินไปเนี่ยควรจะระวังนะครับ หัวข้อนี้อาจจะรู้สึกขัดหูขัดตากับดีไซเนอร์บางท่านนะครับ ว่าโอ้อยากดีไซน์บ้านสวยๆนะครับ แต่ให้ลองดูสไตล์นิดนึงว่าถ้าบ้านไม่ค่อยสมดุลเอียงไปเอียงมาหลังคาโยไปเยมานะครับ บ้านลักษณะนี้เนี่ยตามหลักฮวงจุ้ยอยู่แล้วเนี่ยมักจะส่งเสริมให้เป็นคนความคิดแปลกๆไม่ค่อยเหมือนใครนะครับทำให้ไม่ค่อยทันโลกไม่ค่อยทันใคร รวมถึงนิสัยจิตใจก็อาจจะเปลี่ยนไปแปลกไปได้ ส่งผลให้มีปัญหากับคนรอบข้างได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นลักษณะบ้านที่แปลกประหลาดจนเกินไป มีหน้าต่างข้างเดียวไม่มีอีกข้างนึงมืดซ้ายเอียงขวาอย่างนี้ต้องระวังนะครับ ไม่ได้บอกว่าไม่ดีทุกกรณีนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว ถ้ามันผิดปกติมากๆ ก็อาจจะส่งผลให้คนในบ้านมีความคิดที่แปลกเกินไปนั่นเองครับ ข้อ5นะครับ มีห้องน้ำหรือห้องครัวอยู่กลางบ้าน อันนี้ถือเป็นลักษณะของบ้านเดี่ยวที่ไม่ค่อยดี เราลองดูว่าถ้าห้องครัวหรือห้องน้ำอยู่กลางบ้านเลย กลุ่มนี้นะครับไม่ดีทั้งคู่นะครับ โดยเฉพาะห้องน้ำและห้องครัวเนี่ยจะส่งผลให้เกิดปัญหาในบ้านได้ง่ายมากเลย โดยห้องน้ำกลางบ้านเนี่ยมักจะส่งผลให้เจ็บไข้ได้ป่วยง่าย มีชีวิตที่ไม่ค่อยแข็งแรงนักนะครับ ส่วนห้องครัวกลางบ้านเนี่ยจะส่งผลให้ร้อนใจร้อนอกร้อนรุ่ม อยู่ในบ้านก็ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นลักษณะ2อย่างนี้เลี่ยงได้ก็ไม่ควรเลือกบ้านแบบนี้ครับ ข้อ6นะครับคือประตูบ้านตรงกับประตูรั้วนะครับ หรือภายในบ้านมีประตูหน้าตรงกับประตูหลัง ลักษณะนี้ก็ควรเลี่ยงก่อน เพราะว่าบ้านแบบนี้มันจะทำให้เรามีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ รายจ่ายออกเยอะ การที่บ้านประตูตรงกันเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้หนึ่งเลยก็คือว่าขาดความเป็นส่วนตัวแน่นอนจริงไหมคนนอกบ้านก็จะมองเห็นคนในบ้านได้ง่ายนะครับ หรือเวลาที่เราเปิดประตูทุกบานเนี่ยลมมันก็จะพัดแรงมากเลย ก็จะส่งผลให้ของในบ้านเกิดการเคลื่อนไหวเสียหายได้อีก แล้วก็ไม่ค่อยดีนะลมที่เข้าและออกเร็วเกินไป เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ ดังนั้นลักษณะประตูบ้านที่ตรงกับประตูรั้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดี ถ้ามีฝุ่นมีควันจากควันรถยนต์มันก็เข้าบ้านเราได้โดยตรง ถ้าในทางฮวงจุ้ยก็จะบอกว่ามีแนวโน้มที่คุณจะมีรายจ่ายเยอะมาก เก็บเงินไม่อยู่เงินทองหามาได้ ก็มีเหตุให้รั่วไหลออกหมด เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญ ควรเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงไปก่อนสำหรับคนที่กำลังเลือกบ้านหลังใหม่ๆนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็น 6 ข้อเช็คลิสต์การเลือกบ้านเพื่อการลงทุน หรือเพื่อการอยู่อาศัยเองนะครับ ถ้าเรากำลังเลือกหลังใหม่ๆนะ ก็พยายามดู 6 ข้อนี้ก่อนได้เลยเป็นพื้นฐาน ถ้า 6 ข้อนี้ดีแล้วก็ถือว่าเรามีแนวโน้มจะได้บ้านที่ดีแล้วนะครับ แต่ใครที่บอกว่าอยู่บ้านแล้วซื้อมาแล้วนะครับ แล้วมันมีข้อใดข้อหนึ่งที่มันไม่เข้ากับเกณฑ์นี้นะ จริง ๆ มันก็มีวิธีที่จะบรรเทาได้บ้างด้วยการจัดปรับฮวงจุ้ยนั่นเอง จริง ๆ แล้วถึงแม้แต่บ้านใหม่ก็ตาม มันมีรายละเอียดการดูที่ลึกซึ้งกว่านี้อีกด้วยเช่นกัน เพียงแต่ว่า 6 ข้อนี้ก็ถือว่าเป็น 6 ข้อที่สำคัญที่ซินแสทุกคนต้องดูแน่นอนนะครับ